โปรโมชั่นราคาพิเศษสุดคุ้มกับเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้า พร้อมโปรแกรมออกแบบเสื้อผ้า3มิติ สามารถสวมใส่เสมือนจริง เห็นได้ทันที ไม่ต้องรอตัดเย็บจริง สามารถส่งผ่านไฟล์ให้ลูกค้าดูได้ผ่านช่องทาง LINE Facebook IG อีเมล ทุกรูปแบบ พร้อมสอนใช้งาน การใช้งานโปรแกรมให้ฟรีจนกว่าจะเป็น ในราคา 9,900 บาท สามารถไปประกอบอาชีพได้เลย ไม่ต้องเสียเวลามาสร้างแบบลงบนกระดาษให้รกบ้าน ทำทุกอย่างได้ในคอมพิวเตอร์ เก็บไฟล์ทุกอย่างในแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆอันเดียว ไม่ต้องเก็บลงบนกระดาษ สามารถไปประกอบอาชีพได้เลย ตั้งแต่รับจ้างทำแพทเทิร์นเสื้อผ้า หรือจะเป็นโรงงานการเมนต์ขนาดเล็กกลางหรือใหญ่ สามารถนำไปใช้ได้ทันที ในราคาถูกมากจนไม่น่าเชื่อ รับประกันเครื่อง1 ปี ดูแลหลังการขายให้ไม่มีกำหนดเวลา